ให้น้องขลุ่ยเนี่ยฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยดีกว่า อ่า หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่หรือว่าดูอยู่นะคะ มีการ ร่วมมือหรือว่ามีมาตรการในการที่จะดูแลตัวเองยังไงบ้างกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ป้าน้าอาทุกคนนะครับเอ่อร่วมมือกันในการป้องกันแพร่ระบาดของโรคนะครับ
ค่ะ อ่า
เมื่อมีโอกาสฉีดวัคซีนก็ไม่ควรทิ้งโอกาสในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ
อืมใช่เลยอ่าน้องจิ๊กซอว์เนี่ยได้ลงพื้นที่ เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ได้ไปช่วยเหลือโดยมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ ได้เอาถุงยางชีพไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ยังมีอีกกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ เราได้ไปพัฒนา วัด
ก็เป็นกลุ่มน้องๆนักศึกษานะคะ
ใช่ครับ
ไฟแดงนะคะนักศึกษาไฟแดงที่มีการร่วมกันค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมร่วมกันนะคะเข้ามาในโครงการนี้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะน้องจิ๊กซอว์มีมาตรการยังไงบ้างคะในการที่จะป้องกันตัวเองเวลาเราลงพื้นที่ไปพบกับพี่น้องประชาชนหรือว่ากลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยค่ะมีความกังวลใจไหมหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับพี่กิฟต์ครับ ก็มีการมีความกังวลใจนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ผมก็ได้ป้องกันตัวเองโดยการใส่แมสแล้วก็มีเฟซชิลด์แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆครับ
อืม อืมค่ะก็ถือได้ว่าปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม
ครับ